กฎข้อแรกของความสำเร็จคือสิ่งนี้ สวัสดีครับผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องการแบ่งปันนะครับผมและสิ่งที่คนจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือข้อคิดดีๆความรู้ดีๆสุดยอดความรู้นะครับผมที่ตัวผมเองเนี่ยได้ผ่านการประสบการณ์พบเจอมาเองแล้วก็เจอมาเองทำมาเองนะครับแล้วก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เรียนแล้วก็ได้ศึกษามาจึงอยากจะมาแชร์แบ่งปันซึ่งข้อเนี้ยถ้าเพื่อนๆเข้าใจและเพื่อนๆได้ตระหนักถึงมันแล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับจะสามารถประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามันคือกฎข้อแรกของความสำเร็จนั่นเองครับแล้วกฎข้อนี้มันคืออะไรมันว่าด้วยอะไรนะครับผมซึ่งข้อแรกของความสำเร็จที่ทุกคนจำเป็นจะต้องมี สั้นๆคมๆง่ายๆคือความรับผิดชอบในตัวเองครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับเพื่อนๆเราจะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ ความรู้เป็นสิ่งที่หามาได้ความรู้เรียนจากที่ไหนก็ได้โอเคไหมแต่ว่าความรับผิดชอบมันเกิดจากโลกภายในของคุณมันเกิดจากข้างในตัวคุณเองมันเกิดจากการที่คุณบอกว่าเอ้ย ฉันจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะ ฉันจะไม่โทษฉันจะไม่บ่นฉันจะไม่ว่าฉันจะไม่หาข้ออ้างอะไรให้กับตัวเองอีกแล้ว ฉันยินดีที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% วันนั้นแหละครับเมื่อวันนั้นมาถึง คุณกำลังก้าวสู่ความสำเร็จแล้วไป1ก้าว มันเกินมากกว่าครึ่งแล้วด้วยซ้ำไปสำหรับตัวผมเอง เพื่อนๆครับผมเองได้เคยมีโอกาสแชร์แล้วก็มีโอกาสแบ่งปันหลายที่ด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะที่โรงเรียนที่ทำงานที่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมตัวผมเองนะครับ หลายคนชอบมาถามผมว่า โค้ชบอสอยากรู้จังเลยว่าถ้าในบรรดากฎทุกข้อเนี่ยเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จอะโค้ชบอสคิดว่าข้อไหนสำคัญที่สุด ผมก็จะตอบว่า ข้อที่1นี่แหละก็คือความรับผิดชอบ เพราะว่าความรับผิดชอบเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้คุณมีวันนี้ที่จะทำให้คุณมุ่งสู่ความสำเร็จได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังเอาแต่โทษเอาแต่บ่นเอาแต่ว่าแล้วก็อาศัยอยู่บนเกาะที่ชื่อว่าเกาะสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งฉันจะอ่านหนังสือเล่มนั้นสักวันหนึ่งฉันจะทำสิ่งนั้นสักวันหนึ่งฉันจะลดน้ำหนักให้ได้สักวันหนึ่งฉันจะทำเกรดให้ได้ดีดีสักวันหนึ่งฉันจะอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองคนส่วนใหญ่อยู่บนเกาะที่ชื่อว่าสักวันหนึ่งครับเพื่อนๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเอ้ยฉันมีความรับผิดชอบในตัวเอง มันเป็นการ ที่คุณกำลังพายเรือออกจากเกาะนั้นเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญมากๆเพื่อที่คุณเนี่ยจะสามารถมุ่งสู่ความสำเร็จได้คนส่วนใหญ่ติดเกาะนี้ครับติดเกาะนี้แล้วก็ไม่ยอมออกด้วยแล้วก็เพื่อนๆคิดว่าคนที่อยู่บนเกาะเนี่ยลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงครับ ถูกต้องครับเขาเป็นโรคชอบอ้างชอบแก้ตัวนะครับ เขาก็จะมาพูดคุยมาร่วมวงกัน แล้วก็พูดคุยว่าทำไมฉันถึงมาอยู่เกาะนี้ อ๋อนี่นะ ตอนเด็กฉันไม่ได้รับความดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ ตอนที่ฉันทำงานนี่นะ เจ้านายก็คอยแต่จะจับผิด โอ้โห ชีวิตแต่งงานของฉันแย่มาก นี่คือสิ่งที่คนบนเกาะที่ชื่อว่าเกาะสักวันหนึ่งเขาพูดกันเขาแบ่งปันกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะออกจากเกาะนั้น ให้คุณพูดคำนี้ครับ รับฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเอง 100% ฉันไม่โทษ ไม่บ่น ไม่ว่า ไม่หาข้ออ้าง ไม่ตำหนิติเตียนใครทั้งสิ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วเกิดจากความตั้งใจ และเป็นความรับผิดชอบของฉันทั้งสิ้น จะออกหัวหรือออกก้อยขึ้นอยู่กับฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ฟ้าชะตามาลิขิต และครับเพื่อนๆ ไม่มีใครทำให้เรารวยได้ถ้าเราไม่อยาก และก็ไม่มีใครทำให้เราจนได้ถ้าเราไม่ยอม วันนี้ครับ คุณก้าวออกไป คุณลงมือทำวันนี้คุณพูดกับตัวเองใหม่ซะว่าฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองอย่างสูง เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอคนประเภทที่ว่า เอ้ยสอนแล้วสอนอีก สอนแล้วก็ไม่จำ สอนแล้วไม่รู้จักจำ สอนแล้วแบบว่า คือเขาไม่ คือแนะนำอะไรดีๆไป เขาก็ไม่ลงมือทำ เขาก็ไม่ทำอะไรสักอย่างนะ เพื่อตัวเขาเอง แล้วก็ชอบบ่นชอบว่าชอบอ้างไปเรื่อยนะครับ คนประเภทแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์แบ่งปันทุกคนก็คือว่า เราไม่สามารถช่วยคนทุกคนบนโลกใบนี้ได้ การที่เราจะช่วยใครสักคนมันต้องเริ่มจากการที่ตัวเขามีความรับผิดชอบในตัวเองเสียก่อนนะครับ ผมยินดีที่จะช่วยคนทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าผมจะช่วยทุกคนได้ โอเคไหม เราจะเลือกช่วยเฉพาะคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองเท่านั้น คือจนเงินได้ครับ แต่อย่าจนความคิดเด็ดขาด นี่คือคนที่เราจะสามารถสอนเขาได้ โอเคไหมครับเพื่อนๆ ก็อยากจะแชร์แบ่งปันทุกคนเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนลองนำหนึ่งข้อนี้ไปใช้กันดูนะครับ ผมเชื่อว่าชีวิตของคุณจะดีมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม confirm เลย ข้อนี้แหละคือข้อที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จ คือออกจากเกาะที่ชื่อว่าเกาะสักวันหนึ่งเกาะแห่งข้ออ้าง เกาะแห่งข้อแก้ตัว โดยการพูดคำว่าฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% เท่านั้น ให้คุณพูดสิ่งนี้กับตัวเองหน้ากระจกนะครับ เพื่อนๆลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแบ่งปันให้กับผม แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนทุกคน แล้วก็เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยพลาดคลิปความรู้ดีๆ ส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของทุกท่านนั่นเองครับ วันนี้ผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้